สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ของปี ฤดูกาลหน้านะครับฤดูกาลหน้า อันนี้ก็เราตัดลูกไปเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ปรากฏว่ายอดเราเนี่ย มาตั้งแต่ลูก ยังไม่ตัดนะครับ ยอดปริมานี่เขาตัดไปแล้ว ปรากฏว่านี่ ยอดนะครับ ยอด บางต้นเนี่ย มาแบบ 70-80% นะครับ แต่บางต้นก็มา นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยอ่ะ ผมก็เลย รักษายอดนี้ไว้นะครับ รักษายอดนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวก็ จะมาไล่แต่งแขนงนะครับ แขนงเพื่อที่จะกระตุ้นใบชุดนี้แหละนะครับ ใบชุดนี้แหละ กระตุ้นช่วยเขานะครับ ช่วยเขา อันเนี้ยเราไม่นับหรอกนะครับ เราไม่นับ เดี๋ยวหลังกระตุ้นเนี่ย เดี๋ยวเอาพวกเนี้ยลงหมดนะครับ ลงหมดเลย อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับได้มาครึ่งใบนะครับ ครึ่งใบ หรือเราไม่นับก็ได้นะครับ ไม่นับก็ได้ เราก็กระตุ้น โดยการเอาแขนงออกกิ่งแห้งกิ่งอะไร แล้วก็ตัดเอากรรไกรมาตัดออกนี่นะครับ เกี่ยวออกนี่เห็นไหมมันจะมีกิ่งเสียเยอะแยะนะครับ เวลาเลี้ยงลูกเนี่ย ต้นก็ทำงานหนักนะครับ ทำงานหนัก อันนี้ก็เดี๋ยวแนวทางไปฤดูกาลหน้าเลยนะครับ 2568 นะครับ 68 นี่ต้นผมก็อยู่ประมาณนี้นี่ครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็ปูอินทรีย์ไปรอบหนึ่งนะครับ รอบหนึ่งยังไม่หมดฝั่งนู้นยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ ก็เดินสำรวจดูแล้วนะครับ ก็สรุปว่าผมเนี่ยจะนำร่องด้วยการ หว่านยูเรียก่อนนะครับยูเรียก่อน เดี๋ยวมาดูว่า ใบ จะเป็นยังไงบ้างหลังจากหว่านยูเรียนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยถ่ายอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่แหละ อยู่ทรงนี้นะครับทรงนี้ หลังจากที่เรา หว่านยูเรียแล้วนะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกติอัดน้ำเต็มพิกัดเลยนะครับ ที่เหลือก็ ผมจะเอาแขนงลงสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้อง ทำให้เสร็จภายใน 4-5 วันเนาะ ไม่เกินสัปดาห์ไม่เกินสัปดาห์เราต้องเอา พวกเนี้ยให้อยู่นะครับ ให้เสร็จเลยนะครับ ให้หมดเลย ที่เหลือก็ รดน้ำตามปกติรักษาใบนะครับส่วนยอดชุดนี้ ผม เก็บแมลงไปแล้วนะครับ เก็บแมลงไปแล้วรอบหนึ่งฝั่งนี้ นี่นะครับ สภาพต้นก็ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละ นี่ ต้นป่วยของปีนี้มีไหมไม่มีนะครับแต่ก็จะมีต้นป่วยของปีก่อนนู้นนะครับ ก่อนนู้น นี่ หนึ่งต้นนะครับ ป่วย ของปีก่อนนู้น ผมเพิ่งมาเจอแผลเนาะเพราะว่า เพิ่งมา เกิดอาการนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่รักษานะครับ ถ้าแผลแบบลุกลามเร็วหรือเจอแผลโตๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไมโครมาดึงทิ้งนะครับ ขุดรากทิ้งไป เอาต้นใหม่มาซ่อม ส่วน การเตรียมใบชุดต่อไปเป็นยังไงต่อก็ มียูเรียนะครับยูเรียแล้วก็เดี๋ยวผมจะตามด้วย อินทรีย์เคมี นะครับเนี่ยเห็นไหม ชุดใบหนึ่งเนี่ย ใช้ปุ๋ยไปเยอะมากนะครับยูอินทรีย์เนี่ย5 กิโลต่อต้นนี้หว่านไปแล้วนะครับอินทรีย์5 กิโลต่อต้น บางต้น 7 ถึง 8 กิโลนะครับผมหว่านเพราะว่าพวกเนี้ยร่วนปนทรายทรายเยอะมากนะครับทรายเยอะมาก ที่เหลือก็ จะเข้ายูเรีย นะครับทางดินเพราะว่าต้องการชุดใบ ด่วนๆนะครับแบบด่วนๆเลย เพราะว่ามันชุดนี้มันออกน้อยไปนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเอาอินทรีย์เคมีรอบที่3นะครับในใบชุด1หรืออาจจะสลับ ไปใช้ตัวสูตรเสมอก็ได้นะครับก็ได้อันนี้หน้างานเนาะผมดูจากหน้างานเป็นหลักนะครับเพราะว่าของผมเนี่ย ต้นทุนดินเราไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยจะเน้นอินทรีย์เยอะนะครับ สำรองอินทรีย์เคมี ไว้1ตันแล้วนะครับ1ตันแล้ว เฉพาะ ชุดใบนี่แหละ1นะครับเฉพาะชุดใบ1กับ2นะครับน่าจะพอดีแหละ ที่เหลือก็ตามระบบนะครับแต่งกิ่ง พ่นยาแมลงนะครับ ส่วนกระตุ้นทางใบก็ใช้เหมือนเดิมเนาะผมใช้ สาหร่าย เลโอร่วมกับปุ๋ยน้ำ21 44หรือสูตรหน้าสูงๆกลางท้ายต่ำนะครับที่เหลือก็ พ่นปกติ กระตุ้นไป2-3 รอบนะครับกระตุ้น2-3 รอบ พร้อมด้วยการให้น้ำนี้อาจเต็มระบบนะครับน้ำเต็มระบบ เดี๋ยวมีเปลี่ยนท่อเมนด้วยปีนี้ นะครับความ ก็คือเราปรับปรุงท่อเมนเนาะเป็น4 นิ้วแล้วก็ เพิ่มตรงนี้ ซอยในร่องเป็นนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง ก็ หรือระบบน้ำเดิมทิ้งนะครับหรือระบบน้ำเดิมทิ้ง นี่ต้นขนาดนี้ บางต้นก็ต้องเพิ่มเป็น4 หัวเนี่ยคิดว่า เนี่ยครับโตสุดแล้วของสวนเนาะระยะ7x7นี่ผมให้ดูเนาะ นี่ยังมีลูกอยู่รุ่นหลังเดี๋ยวน่าจะวันที่20ปลายเดือนนี้แหละ27 28เดี๋ยวเขามาตัดหมดเลยมี2ต้นเนาะ ที่เหลือก็ เราก็ฟื้นฟูปกติ นี่ ต้นเขาระยะนี้กำลังจะชนแล้วนะครับ ตัดยอดที่น่าจะ8 เมตร8 เมตรนี่แหละโตสุดของสวน โตสุดของสวน แต่ก็เหลือเฟือนะครับ7x7 เมตรต้องคุมกิ่ง คุมยอดนะครับเพราะว่ามันเหนื่อย เดี๋ยวก็ต้องเอาเชือก ดึงด้วยนะครับ กิ่งเริ่มห้อยละ บางต้นยอดก็มาเยอะนะครับ ก็เราก็ดีใจเนาะยอดมันมาเยอะเรายังไม่ได้ทำอะไรด้วย ของความชื้นที่สูงขึ้น นะครับ นี่ก็ฝนทิ้งช่วง นี่ลูกยังเหลือเยอะนะครับ น่าจะเหลือเกิน50ต้นนี้ ที่เหลือก็ต้นซ่อมตรงนู้นนะครับ ซ่อมไปประมาณเกือบตรงนี้เกือบ 7ต้นนะครับประมาณ6ต้น ที่ตายเนาะที่ตาย ด้วยเน่าคอดินและก็ไฟท็อป นะครับ ประมาณ10ต้นละ ประมาณ9ต้นนะครับ9ต้น ตรงนี้อีก1 2 1ต้น2ต้นนะครับ10ต้นใช่นะครับ นี่แหละ ร่องรอยของ การต่อสู้ของทุเรียนด้วยโรค ไฟท็อปนะครับ นี่ ผมเคลียร์ออกหมดแล้วนะครับ นี่ใบเขา ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นยาแมลงเนาะยังไม่ได้เข้ายาแมลง นี่ อันนี้ยอดเขามาตอนที่ตัดลูกเนาะก่อนตัดลูก มาเฉยเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยดู เชื้อรายังหนักนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวใบนี้ก็ต้องสลัดทิ้งเนี่ย ผมจะไม่แก้ด้วย พ่นพวก copper แล้วพวกนี้ใบเก่าเนาะมันทิ้ง เปลืองเงินนะครับ เราจะเอาเน้นใบใหม่เดี๋ยวก็นี่แหละก็เหมือนเดิมทำเหมือนกันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี้ยคิดว่าต้องใช้ยูเรียนะครับยูเรียนำ เพราะว่า ใบบางต้นนะครับมันก็ออกไม่สม่ำเสมอไม่เยอะ ต้นนี้โอ้ต้นนี้ยังเยอะ ลูกไม่กี่ลูกนี่ครับประมาณเกือบ20ตัดไปหมดแล้ว นี่ใช่20ลูกต้นนี้ นี่ป้ายยังอยู่เนาะพ่อเขียนนี่20ลูก ต้นนี้ไม่มีลูกเนาะไม่มีลูกก็พ่นยารักษาไว้ รักษาใบรักษายอดตามปกติ ต้นนี้ร่วงนะครับยอดอ่อน เหลือ35ลูกนี่ ยอดปลี ตอนลูก ไข่ห่านนะครับไข่ห่านนี่เหลือ35มันก็ดาบสองคมเนาะลูกน้อยแต่ต้นเราไม่โทรมนะครับอันนี้ เห็นไหม ใบเต็มเลยนะครับ เหมือนกับบางต้นเหมือนยังไม่มีลูกนะครับเหมือนยังไม่เลี้ยงลูกเลย นี่ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปี68นะครับ ต้นพวงมณียังอยู่ ยังร่วงไม่หมดเนาะ เพราะว่าอันนี้เก็บไว้กินเองนะครับ ที่เหลือก็ รอฟื้นต้น นี่ต้นสาว7ลูกเนาะ7ลูกอ่ะเหลืออีกลูกหนึ่งนี่พ่อค้าทิ้งไว้น่าจะยังไม่แก่ หรืออาจจะกลัวต้นช็อก นะครับ ก็เลยไม่ได้ตัด อันนี้7ลูกหนึ่ง7ลูก นี่ อันนี้ที่เห็นขาวๆนี่ปุ๋ยเนาะผมเพิ่งมาใส่เมื่อกี้ ได้3กระสอบก็หยุด โอ้กลิ่นแรงมากนะครับมาจากโรงขยะในกรุงเทพ ประมาณนี้นะครับต้นที่เหลือก็ ต้องใช้ ปุ๋ยกระตุ้น ทั้งทางดินและก็ทางใบนะครับร่วมด้วย เพราะว่ายอด จะได้มาเยอะๆนะครับได้ใบชุดหนึ่ง ใบที่เห็นอยู่เนี่ยผมไม่ได้นับเนาะใบปัจจุบันยอดปัจจุบันเนี่ย นี่ยอดเนี่ย ไม่ได้นับเป็นชุดที่หนึ่งเนาะนี่ มานิดหน่อยเนาะ แล้วก็แต่งออกแขนงกิ่งแห้งกิ่งอะไรก็ออกนะครับ โอเคนี่ภาพรวม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว มีอะไรก็แบ่งปันกันเนาะ แต่ละส่วนก็ ไม่ต่างกันนะครับอยู่ที่พื้นสวนดินเราแบบไหนใช้ปุ๋ยยังไงใช้ปุ๋ยแบบไหน จะเอาอินทรีย์เยอะอินทรีย์นำหรือเคมีนำอินทรีย์เคมี นำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ดินเราด้วยนะครับอยู่ที่ดินเราด้วย นี่ก็ผมลงอินทรีย์เยอะปีนี้นะครับ ลงเยอะกว่าปีที่แล้วเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรผมก็มา แชร์ความรู้กันนะครับไม่มีที่สิ้นสุด ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สู้ๆนะครับทุกท่านในปี 68 นี้นะครับ